สวัสดีค่ะอู้มาถึงแล้ววันนี้เมืองตาก วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีนะ <laughs> ก็ตัวอย่างเงี้ย
ว่าเรา
เราจะมาทำอะไรกันดี วันนี้เราจะมาแนะนำ สะพาน
สะพาน อะไรนะ
สมโภช
กรุงรัตน
กรุงรัตนโกสินทร์200 ป
โกสินทร์ 200 ปี
ี
เล่นใหญ่อะ <laughs> เล่นใหญ่ เออ อันนี้สะพานนี้อยู่ที่จังหวัดตากเนาะเชื่อมระหว่าง อำเภอตำบลละแหงกับตำบลป่ามะม่วง
ป่ามะม่วงจะอยู่ฝั่งทางโน้นนะคะวันนี้เรามาอ้
ฝั่งทางโน น
ยู่ฝั่งละแหงที่บรรยากาศคือ ฝนตก <coughs> ชุ่มฉ่ำ
ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ
ปล่อยๆนะคะ สะพานนี้ก็จะมีความกว้างประมาณ แบนหมดเหรอ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันต่อนะคะ โดยที่สะพานนี้ก็จะมีความกว้างเท่าไหร่นะคะ 2.5 เมตร ความยาวทั้งหมด 400 เมตร แต่บนสะพานนี้ก็จะมี
ไม่ความยาว700 ความยาวตลาดสะพาน 700
700เนาะแต่ว่า ใช่ มีเสา <coughs> เป็นปูนคอนกรีตนะคะ
รับน้ำหนัก5ช่วงอ่ะเขาบอก5ช่วง
5ช่วงก็คือมีเสาเป็น5ช่วงเลย
ยาว เฮ้ย
แข็งแรงไม่มั่ว
มัวเปล่า
ข้างล่างก็จะมีเสาคอนกรีต5ช่วงเลยนะคะ นี่หันมาเลย แทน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 แท
แพ้
น
หน้าดำเลยอ่ะ
อันนี้ก็คือ
<laughs> เอาไปหมุนนะแทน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 
แทนแทนแทน
อ้าวไม่ได้
โอเค เราก็จะเดินขึ้นมานะคะ วันนี้ก็ เนื่องด้วยฝนตกเนาะเขาอาจจะเลยต้องปิดไฟสะพานไวกว่าปกตินิดนึง เราก็เลยจะเห็นไฟ แบบระยางของสายสะพานลิงเนี่ยนะมันไม่
สายสลิง
สายสลิงเนี่ยไม่สวยเท่าไหร่
เออ เออ อ้าว
เดี๋ยวคุณชอปเปอร์หันมาทางนี้นะคะทีนี้ก็จะไปยืนอยู่ตรงกลาง ความกว้างนี่ก็จะขนาดนี้เลย
เห็นปะเห็นปะ
2ช่วง ประมาณ3ช่วงแขน 1 2แล้วก็3แขน
2.5 เมตร 2.5 เมตรสร้างเพื่อสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200
2.5 เมตรเนาะ
ปี
ปีพุทธศักราช
พ.ศ.
2525
525 เฮ้ย ก่อนผมเกิดนะ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสะพานเนาะ เป็นนะคะ เราเรียกว่าสะพานแขวนใช่ไหมคะ
สะพานแขวน
ชื่อย่ อสะพานแขวนนะคะ เมืองตากเนาะเราจะรู้สึกได้ว่ามันโยกโยกนะคะ
ครับผม
มันจะโยกโยกคือนิดนึง แต่ว่าก็มีความแข็งแรงอยู่เนาะเดินดูกันนะคะ มาเลยมาเลย
ไปไปไป
เราจะพาไปเยี่ยมชม ตรงสะพานจุดที่มันเป็นปักเสาคอนกรีตนะคะ ตรงนี้ ชาวบ้านก็จะมาหาปลากันตอนเช้าตรู่แล้วก็ตอนพลบค่ำนะคะ
เคยเห็นนะเคยเห็นตอนเช้าอ่ะ
ไม่เคยค่ะ แต่คิดว่าต้องมี แต่เคยเห็นตอน ก็คือเขาก็จะหว่านแหลงไปนะ เราต้องใช้สมาธิสูงมาก
อืม
ในการจับปลา อันนี้คือแม่น้ำปิงนะคะ ไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยานะ อ๋อจะถึงตรงกลางแล้ว ไม่กลางนะคะ ก็คือเสาปูนแรกเนาะ เราจะเห็นน้ำใสเลย <laughs> แม่น้ำปิงนี่ลักษณะมันก็คือแบบว่าน้ำตื้นนะคะ เป็นน้ำแบบว่าเป็นดินเป็นทรายนะกรวดทรายอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้น้ำจะใสตลอด เห็นไหมเห็นไหมหันมาทางนี้เลยค่ะดู ทำแทนอันนี้คือเสาต้นแรกเนาะ ชิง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  เราก็จะเห็น ไว้คลิปหน้า เราจะมาถ่ายตอนกลางวันดูนะคะ
โอเค ก็วันนี้เท่านี้แหละ อยากทำเท่านี้ <laughs> ไม่มีอะไร
ค่ะวันนี้เราก็ขอให้ทุกคนติดตามคลิปเรานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกในการ รีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
<laughs> จริงจังมากอ่ะ
แล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
กด Subscribe ด้วยนะคะ
<laughs> กดไลค์ กด Subscribe เหรอ ตามสูตรเหรอ
กด Subscribe และกดไลค์กดติดตามพวกเราอย่าลืมแจ้งเตือนด้วยนะคะ
เอ๊ะมันออกเสียงไงนะ Subscribe
Subscribe
เออ ตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ